สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับเล่าหนังสือให้ฟังค่ะ วันนี้หนังสือเล่มที่จอยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นหนังสือที่ชื่อเรื่องว่าจุดอ่อนของมนุษย์นะคะ เขียนโดยเดลคาร์เนกีค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่ขายดีขึ้นหิ้ง แล้วก็คลาสสิกมากๆตลอดกาลเลยเล่มหนึ่งนะคะ ของเดลคาร์เนกีค่ะ ซึ่งเดลคาร์เนกีเนี่ยก็เป็นนักจิตวิทยานะคะ ชื่อดังแล้วก็เชี่ยวชาญมากๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เนาะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะบอกถึงไอเดียความคิดสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ ที่มันจะช่วยให้เรามีทักษะที่ดีขึ้น ในการที่จะไปสื่อสารกับคนอื่น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็สามารถช่วยคนอื่นแก้ปัญหาได้นะคะ หนังสือเล่มนี้ก็เหมาะมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้มีมุมมองใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีวิธีการพูดยังไงที่จะทำให้คุณนะคะ กลายเป็นที่รักของคนอื่นมากขึ้น แล้วก็สร้างมิตรภาพได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังกันเลยนะคะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างนะคะ มันมีปริศนาอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในจุดอ่อนของมนุษย์ เดลคาร์เนกีนะคะ เขาปูพื้นให้เห็นถึงทักษะพื้นฐานในการที่เราจะปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น โดยยึดโยงกับสามกุญแจสำคัญ ก็คือถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้งอย่าตีรังผึ้ง เคล็ดลับในการอยู่ร่วมกับคนอื่น และการทำตัวเองให้เป็นที่รักของคนอื่นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณสามารถทำได้สามข้อนี้ ก็จะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้แล้วค่ะ เพราะว่าไม่เพียงแต่จะช่วยแก้ไขปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่ยังเปิดมุมมองใหม่ๆ สร้างกระบวนทัศน์ใหม่ๆ ตลอดจนเปลี่ยนชุดความคิดความเชื่อดั้งเดิมที่คุณเคยเป็นที่คุณเคยมี ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนใหม่ที่เติบโตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ มีทัศนคติที่ดีเป็นที่รักของคนอื่นมากขึ้นด้วย ในทัศนะของบรมครูด้านความสัมพันธ์ท่านนี้นะคะ ก็เชื่อมั่นว่าเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนอื่นมากเท่าไหร่ ยิ่งเราสร้างมิตรภาพใหม่ๆได้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะทำให้เรายิ่งประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้นเท่านั้น แถมยังทำให้ร่ำรวยมากขึ้นอีกด้วยนะคะ คำว่าถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้งอย่าตีรังผึ้ง นั่นก็คือหมายความว่าไม่มีใครนะคะที่จะชอบถูกวิพากษ์วิจารณ์ แล้วยิ่งถ้าโดนรุมวิจารณ์ต่อหน้าคนอื่นแล้วด้วยเนี่ย โอ้โห ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ การพูดวิจารณ์ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลย มันเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของคนอื่น เป็นการไม่ให้เกียรติผู้อื่น ที่สิ่งที่คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาก็คือ การที่จะ การที่เขาจะรู้สึกไม่ไว้วางใจ แล้วก็ไม่เปิดใจยอมรับเราแน่ๆ แต่จะเปลี่ยนเป็นการตั้งการ์ดสูงขึ้นมา แล้วก็พยายามต่อสู้กลับ พยายามปกป้องตัวเอง จงอย่าใช้คำว่าหวังดีนะคะ เพื่อที่จะลุกล้ำพื้นที่ของคนอื่นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป คุณจะระมัดระวังเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ และเคล็ดลับในการอยู่ร่วมกับคนอื่น เดลคาร์เนกีเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต่างโหยหาอยากได้การยอมรับจากผู้อื่นกันทั้งนั้น ใครสามารถมอบความปรารถนานี้ให้กับผู้อื่น เขาก็จะสามารถควบคุมผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน จุดอ่อนของมนุษย์ทุกคนก็คือความปรารถนาค่ะ ความปรารถนาที่จะเป็นคนเก่ง ความปรารถนาที่จะเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ความปรารถนาที่จะเป็นที่หนึ่ง และอยากได้รับการเคารพ ซึ่งก็สอดคล้องกับ Seven Needs ของอับราฮัม มาสโลว์นะคะ เพราะว่าทุกคนล้วนปรารถนาที่จะเป็นคนสำคัญกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคำชื่นชมอย่างจริงใจนะคะ จะเป็นการเปิดใจคนอื่นได้ การชื่นชมคนอื่น ไม่ใช่เรื่องเดียวกับการพูดประจบสอพอปากหวานไปวันๆนะคะ แต่ว่าลับหลังเนี่ยไปตั้งวงนินทาใส่ เพราะฉะนั้นการชื่นชมคือการพูดอย่างจริงใจ ชื่นชมขอบคุณผู้อื่นอย่างจริงใจ ปิติยินดีกับผู้อื่นให้มากที่สุด แบบนี้นะคะถึงจะเรียกว่าการชื่นชมค่ะ แล้วความรู้สึกเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะมันก็รับรู้กันได้เนาะ บางครั้งเด็กรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็มักจะมีคติว่าฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ ฉันจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ แต่จริงๆแล้วนะคะ การแสดงออกว่าฉันไม่แคร์โลก ฉันไม่แคร์สังคม ฉันไม่แคร์ใครเลย จริงๆมันก็อาจจะเป็นแค่ความพยายามอย่างหนึ่งที่จะเรียกร้องความสนใจ เพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับก็ได้นะคะ ในทัศนคติมุมมองของเดลคาร์เนกี เขาเชื่อว่าคนที่รู้จักคิดเพื่อผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องกังวลถึงอนาคตพวกเขาเอง ปกติแล้วคนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสังคมมักจะคิดถึงแต่ตัวเอง ถ้าอยากเอาชนะใจคนอื่น คุณจะต้องหยุดคิดถึงเรื่องของตัวเองซะก่อน และพยายามค้นหาข้อดีของคนอื่น กล่าวชื่นชมพวกเขาอย่างจริงใจ ต้องรู้จักให้สลับกับการรับบ้าง มิตรภาพถึงจะงอกเงยได้ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นฝ่ายให้เพียงอย่างเดียว แต่ว่าจะต้องรับและให้เป็นทั้งสองอย่างเลยนะคะ และจุดอ่อนของมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือความเห็นแก่ตัว ตั้งแต่เกิดมาบนโลกใบนี้ มนุษย์มักจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเอง เอ่อ มีได้ความปรารถนาเนาะ ได้สมความปรารถนา พวกเขาเนี่ยก็จะลงมือทำทุกอย่างเลย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง แล้วถ้าถึงความถึงคราวจำเป็นต้องโน้มน้าวคนอื่น ให้ทำในสิ่งที่เราต้องการล่ะ คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ เราจะต้องรู้จักคิดแทนคนอื่นซะบ้าง เอาใจเขามาใส่ใจเราซะบ้าง ทำให้เขารู้สึก ต้องการทำในสิ่งที่เราแนะนำด้วยตัวเขาเอง เช่น ถ้าไม่อยากให้เขาสูบบุหรี่ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทะเลาะกับพวกเขา ไม่จำเป็นจะต้องไปบังคับขู่เข็นพวกเขาให้เลิกบุหรี่ เราก็แค่บอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้เขาสูญเสียโอกาสอะไรบ้าง จะทำให้เขา ตัดสินใจได้เองว่ายังอยากจะพ่นควันอยากจะสูบบุหรี่อยู่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไม่ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคนอื่น แต่เราแค่บอกและแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเท่านั้นค่ะ คุณเคยไหมคะที่พยายามจะแสดงความคิดเห็น หรือพูดมุมมองของคุณต่อเรื่องเรื่องหนึ่ง แต่ว่าไม่มีใครสนใจ เคยไหมที่คุณแนะนำในสิ่งที่คุณมองว่าสมควร แต่ก็ไม่มีใครรับฟัง เคยไหมคะที่คุณต้องร้องขอให้ใครบางคนทำในสิ่งหนึ่งให้ แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะทำ ถ้าคุณเคยพบเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีวิธีการสื่อสารที่ยังไม่สามารถโน้มน้าวใจเขาได้มากพอ ไม่สามารถทำให้คนอื่นรับฟังหรือว่าทำตามคุณได้ เดลคาร์เนกีจึงได้แนะนำวิธีไว้ เจ็ด วิธีด้วยกันในหนังสือเล่มนี้นะคะ วิธีแรกก็คือการที่เราจะต้องชื่นชมพวกเขาก่อน ที่จะบอกพวกเขาอย่างจริงใจ หากเราจำเป็นที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ใครบางคน เราจะต้องชื่นชมเขาก่อนอย่างจริงใจค่ะ และหลังจากนั้นนะก็ค่อยพิจารณาถึงสิ่งที่เขาทำแล้วก็ตบท้ายด้วยคำแนะนำของคุณ เช่น หากคุณเป็นหัวหน้างานและมีเลขา ซึ่งเป็นสาวสวย แต่ว่าเธอดันทำสรุปงานออกมาแย่มาก คุณก็อาจจะชมเธอก่อนว่า วันนี้เธอแต่งตัวสวยมากเลย ทำให้เธอดูเด็กลงไปเยอะเลย แน่นอนว่าเธอจะต้องชอบคำชมนี้แน่ๆค่ะ หลังจากนั้นแล้วคุณก็ค่อยบอกเธอว่าสรุปงานก่อนหน้านี้ที่เธอทำเข้ามาเนี่ย มันออกมาไม่ค่อยดีเลย ช่วยปรับปรุงให้ใหม่ด้วยนะ เชื่อได้เลยค่ะว่างานวันนั้นจะต้องออกมาดีแน่ๆ เพราะว่าเธอจะแก้ไขมันด้วยอารมณ์ที่ดี เพราะว่าได้รับคำชมจากคุณไปก่อนแล้ว วิธีที่สอง อย่าชี้ข้อผิดพลาดของคนอื่นแบบตรงๆค่ะ ถ้าเราอยากให้ใครก็ตามหยุดการกระทำของพวกเขา เราควรหลีกเลี่ยงที่จะต่อว่าพวกเขาแบบตรงๆ เราสามารถใช้วิธีบอกพวกเขาทางอ้อม เพื่อเขารู้ เพื่อให้เขารู้ก็ได้นะคะ เพราะว่าการบอกตรงๆเนี่ยบางครั้งก็กลายเป็นว่าเราไปออกคำสั่งมากเกินไป หยุดทำสิ่งนี้ซะ หยุดทำสิ่งนั้นซะ ซึ่งไม่มีใครชอบแบบนี้หรอกค่ะ มันอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ สำ- สำหรับคนที่ชอบ ที่ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งหรือมาบังคับ เพราะฉะนั้นวิธีที่คุณควรทำก็คือการประนีประนอม เข้าหาพวกเขาอย่างอ่อนโยนค่ะ วิธีที่สาม เวลาที่คุณจะวิจารณ์ใคร คุณควรพูดถึงข้อผิดพลาดของตัวเองซะก่อน คุณควรยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนรวมไปถึงตัวคุณเอง ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง คนเราทุกคนย่อมมีข้อเสียของตัวเอง หากคุณจำเป็นจะต้องพูดถึงคนอื่น แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในข้อเสีย คุณจะต้องพูดถึงตัวเองก่อนว่า คุณก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน และคุณก็เข้าใจความรู้สึกของพวกเขาเป็นอย่างดีในเรื่องนั้น ฉะนั้นการแก้ไขปรับปรุงตัวเอง ข้อผิดพลาดต่างๆให้มันดีขึ้น พวกเขาก็จะรับฟังคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณก็เคยผิดพลาดเหมือนกัน ก็มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อให้เราได้สื่อสารกับคนได้ดีขึ้นเนอะ แล้วชีวิตเรามันก็จะดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมค่ะ ต่อไปวิธีที่สี่นะคะ หากว่าคุณต้องการให้ใครทำอะไรให้คุณ คุณควรจะขอเขาก่อน อย่าออกคำสั่งค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีปกติสำหรับบุคคลทั่วไปเลย เราอาจจะเคยเห็นคู่รักบางคู่เนาะ หากว่าฝ่ายหญิงเนี่ย อ่า ต้องการให้ให้ผู้ให้ฝ่ายชายเนี่ยทำอะไรก็ตามนะคะ ให้เธอ เอ่อ พวกเธอก็จะมีเสียงเป็นเสียงสองนะคะ เป็นเสียงวิเศษเสียงที่สองค่ะ ที่สามารถทำให้ฝ่ายชายเนี่ยยินยอมทำตามได้นะคะ ก็เวลาเราทำเสียงสองนะคะ เออ บรรดาผู้ชายนะคะ ก็มักที่จะยอมทำตามเราแต่โดยดีค่ะ การขอร้องร้องขอเนี่ยจะได้ดีได้ผลดีมากกว่าการออกคำสั่งเสมอนะคะ ต่อไปวิธีที่ห้าค่ะ รู้จักที่จะรักษาหน้าตาคนอื่นซะบ้าง รักษาหน้าตาคนอื่นในที่นี้ก็คือการถนอมน้ำใจกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา สิ่งที่เราควรทำในการพูดคุยหรือในการทักทายกันก็คือ การพูดในสิ่งที่ดีของพวกเขา เข้าอกเข้าใจเขา เช่น หากคุณเจอเพื่อนเขาของเพื่อนเก่าของคุณนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันมานาน ปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยอ้วนขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ จนคุณตกใจเลย การพูดทักทายไปว่า โอ๊ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไปทำอะไรมาเนี่ย อ้วนขึ้นจัง ดูเหมือนจะเป็นความคิดที่ไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะคะ จากที่ไม่ค่อยได้เจอกันคราวนี้อาจจะไม่อยากเจอกันอีกต่อไปเลยก็ได้นะคะ แล้วคนส่วนใหญ่นะคะ ก็มักจะชอบทักกันแบบนี้จริงๆด้วยนะคะ อย่างจอยเองนะคะ ก็เคยเจอเหมือนกันนะคะ แบบคนไม่ได้เจอกันนานๆ พอเจอกันก็ โอ๊ย ไปทำอะไรมานี่อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ทั้งๆที่แบบว่าเราน้ำหนักลดนะคะ แต่ดันทักว่าเราอ้วนเนอะ <laughs> ก็มันก็ทำให้เราไม่ได้อยากคุยกับเขาต่อเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเคยทำแบบนี้อยู่นะคะ ก็เลิกพูดแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นการทักทายว่าไม่ได้เจอกันนาน หน้าตาดูสดใส ผิวพรรณดูผ่องใสดีจังเลย แบบนี้นะคะ ที่จะทำให้คนฟังนะคะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็เป็นปลื้มไปเลยนะคะ ต่อไปวิธีที่หกก็คือว่าเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะให้คนอื่นแก้ไขข้อผิดพลาดของเขา หรือว่าทำอะไรให้กับคุณนะคะ อย่าลืมที่จะให้กำลังใจพวกเขาด้วย ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลย หากคุณได้พบเจอคนที่ล้มเหลวในการทำอะไรบางอย่างมาปรึกษาหรือมาระบายให้คุณฟัง สิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดก็คือตั้งใจรับฟังพวกเขาค่ะ ลองสวมรองเท้าของเขาเหมือนกับว่าคุณเป็นเขาดูนะคะ อย่าไปวิจารณ์ถึงข้อผิดพลาดที่เขาได้ทำลงไปแบบตรงๆ หากคุณรับฟังเสร็จแล้ว การให้กำลังใจพวกเขาอย่างจริงใจ จะช่วยปลอบพวกเขาชื่นชมพวกเขาในความกล้าหาญที่พวกเขาลงมือทำ ชมพวกเขาในฐานะที่ว่าเขากล้าที่จะสู้ จงบอกพวกเขาว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวหรือผิดพลาดอะไรหรอก พวกเขาก็แค่เรียนรู้เท่านั้นแหละ คุณก็แค่ให้กำลังใจพวกเขาเพิ่มเข้าไป ทำให้พวกเขารู้สึกได้เรียนรู้มากกว่าที่จะไปออกคำสั่งกับพวกเขานะคะ วิธีที่เจ็ด ทำให้พวกเขายินดีทำตามคำแนะนำของคุณให้ได้ นี่คือกฎที่สำคัญมากๆในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ไม่ว่าคำแนะนำของคุณจะคืออะไร คุณควรทำให้เขารู้สึกอยากที่จะทำตาม หากคุณสามารถปฏิบัติตามวิธีข้างต้นได้ คุณก็จะสามารถทำข้อที่เจ็ดได้สำเร็จเช่นเดียวกัน วิธีทั้งเจ็ดนี้จะได้ผลหรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง และหากนำไปใช้อย่างถูกต้อง ถูกเวลา ถูกสถานที่ ถูกคนแล้ว แล้วก็จะสามารถทำให้คนอื่นรับฟังคุณได้เช่นเดียวกัน วิธีการทุกวิธีที่เดลคาร์เนกีบอกและนำมาเขียนบอกเล่าในหนังสือเล่มนี้ เขาย้ำเสมอว่ากฎทุกข้อในหนังสือเล่มนี้ คุณจะต้องใช้มันด้วยความจริงใจ เดลคาร์เนกีไม่ต้องการให้คุณจำทักษะเอาไปใช้โดยไม่ได้ใช้หัวใจของคุณเลย ในการทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องต้องอาศัยความจริงใจนะคะ และต่อไปก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้คนอื่นฟังคุณมากขึ้นค่ะ ข้อหนึ่ง ปล่อยความคิดที่ว่าคุณรู้ดีกว่าพวกเขาไป ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้ดีกว่าคนอื่นทุกอย่าง คุณก็มักจะมีอีโก้อยู่ในใจแล้วล่ะ เปิดใจและกระซิบตัวเองบ้างว่าคุณอาจจะคิดผิดก็ได้ คนอื่นๆเขาไม่ชอบฟังคนอวดรู้หรอกนะคะ จริงไหมคะ ข้อที่สอง เชื้อเชิญคนอื่นให้พวกเขาได้พูดเรื่องที่เขาอยากพูดบ้าง บางครั้งเนี่ยเราก็พูดเรื่องที่เราอยากพูดมากเกินไปนะคะ เราจงเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้พูดบ้าง พวกเขาจะรับฟัง ถ้าคุณเปิดใจมองพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน ข้อสาม ถ้าคุณอยากจะให้คนอื่นฟังคุณบ้าง จงเริ่มต้นด้วยการฟังเขาบ้างนะคะ พูดช้าลงบ้าง หยุดพูดบ้าง ทำท่าทางสบายๆบ้าง บอกกับตัวเองไว้ว่า พวกเขาอาจจะพูดถูกก็ได้ ข้อที่สี่ ผู้คนมักจะฟังคุณมากขึ้น เวลาที่คุณพูดน้อยลง และถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในอำนาจ มันก็มักจะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวค่ะว่า คุณกำลังพูดมากเกินไป และยาวเกินไปนะคะ ลองสังเกตตัวเองดู ข้อที่ห้า ลองถามคำถามง่ายๆเหล่านี้ก่อนที่คุณจะเริ่มพูด เช่น ผู้ฟังเขาอยากจะรู้อะไรบ้าง มีใครอยากจะฟังเรื่องนี้บ้างไหม อะไรสำคัญบ้างสำหรับผู้ฟังของคุณ ผู้ฟังของคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร ผู้ฟังของคุณรู้อะไรมาบ้าง ผู้ฟังของคุณไม่รู้อะไรบ้าง ผู้ฟังของคุณเคยลองทำอะไรมาแล้วบ้าง ข้อที่หก ลองพูดในเสียงที่อ่อนลงและเบาลง ลองพูดแบบนิ่มๆ แทนที่จะตะโกนดูนะคะ ข้อเจ็ด พูดเข้าประเด็นอย่างรวดเร็วไม่เว่นเว้อจนเกินไป คุณจะสรุปความทั้งหมด เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะเลิกฟังถ้าเกิดว่าคุณอ้อมค้อมมากเกินไป ข้อที่แปด หยุดพูดเมื่อคุณรู้สึกว่าผู้ฟังไม่ได้กำลังฟังคุณอยู่ และลองเริ่มถามคำถามเพื่อดึงความสนใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่เก้า จงให้ความสนใจกับสิ่งที่พวกเขาต้องการจะฟัง มากกว่าสิ่งที่คุณอยากจะพูด ข้อที่สิบ จงมั่นใจในตัวเอง แต่ไม่ใช่มั่นใจจนหน้าหมั่นไส้ จงทำตัวสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่าคนแบบไหนที่คุณต้องการจะเป็นในตอนนี้ ในตอนที่คุณกำลังจะพูดกับใครสักคน ข้อสิบเอ็ด จงอย่าโกหก อย่าพูดอะไรให้มันดูดีกว่าที่มันเป็นจริงๆ แต่พูดด้วยพลังบวกและความรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ และจงพูดความจริงเสมอ ข้อที่สิบสอง ต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว เล่าเรื่องราวของคุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ข้อที่สิบสาม มีประเด็นในทุกๆเรื่องที่คุณจะพูดนะคะ ไม่พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ สรุปคีย์สำคัญของหนังสือเล่มนี้กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง จะชื่นชมผู้อื่นได้ ไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จก่อน ฝึกชื่นชมคนในเรื่องเล็กน้อย เขาอาจจะมีความสุขไปทั้งวันเลยก็ได้ คำพูดที่ควรพูดบ่อยๆก็คือ ขอบคุณ ขอโทษ ขออนุญาต เพราะว่าคำพูดเหล่านี้นะคะ จะทำให้เรามีเสน่ห์แล้วก็สง่างามในที่สุด ข้อที่สอง ต้องรู้จักเป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างจริงใจ ให้อีกฝ่ายได้พูดในเรื่องที่ถนัดที่สุด ฝึกจำชื่อคนคนนั้นให้ได้ และทำการบ้านก่อนจะไปพูดคุยกับเขาทุกครั้ง สรุปข้อที่สาม อยากได้น้ำผึ้ง อย่าตีรังผึ้ง อย่างที่เคยบอกในช่วงต้นนะคะ อย่าวิจารณ์คนอื่น ยิ่งมันทำให้ เพราะการวิจารณ์คนอื่นเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เขาปิดกั้นคุณมากขึ้น พยายามตัดอารมณ์ให้มากนะคะ ใช้เหตุผลให้มาก อยากให้ผู้อื่นรักจะต้องฝึกชื่นชมอย่างจริงใจ และทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นคนสำคัญให้ได้ ข้อที่สี่ ความสุขเนี่ยเป็นเรื่องของภายใน ชีวิตจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ความคิด จงถามตัวเองว่าวันนี้เรายิ้มแล้วหรือยัง พอเรายิ้มคนรอบข้างก็จะยิ้มมีความสุขไปด้วย การที่เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น จะยิ่งทำให้พวกเขาปิดกั้นตัวเองและต่อสู้กลับ คนธรรมดาทั่วไปจะมีแนวโน้มที่จะชอบบ่นว่าคนอื่น แต่ว่าผู้นำที่ดีจะรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง รู้จักให้อภัยผู้อื่น เราจะต้องพยายามตัดอารมณ์นะคะ และใช้เหตุผลให้มากขึ้น ถ้าหากอยากให้คนอื่นรักและชอบ จะต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกได้รับความเคารพและความสำคัญเช่นเดียวกัน ฝึกชื่นชมผู้คนออกมาจากใจ มองให้เห็นข้อดีของพวกเขาจริงๆ อย่างจริงใจ หยุดคิดเรื่องตัวเองสักพัก และมองว่าเขาเก่งกว่าเราในเรื่องใดบ้าง มันจะทำให้เราเป็นที่รักของคนอื่นค่ะ คนสองคนที่มีฐานะมีทุกอย่างเหมือนกัน อาจจะมีความสุขที่ต่างกันก็ได้ จากสิ่งที่เขาคิด ความสุขเป็นเรื่องของมุมมอง ความคิดเป็นเรื่องของ state of mind เราควรจะฝึกยิ้มให้บ่อย ถามตัวเองว่าวันนี้เราอมยิ้มบ้างหรือยัง เวลาเรายิ้มเราจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น คนรอบข้างก็จะรู้สึกดีขึ้น และส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่คนอารมณ์ดีก็มักจะอยากชื่นชมผู้อื่นได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองประสบความสำเร็จก่อนแล้วค่อยไปชื่นชมคนอื่น การชื่นชมคนแค่เล็กๆน้อยๆ เช่น โอ้เพอผมสวยจังเลย อยากผมสวยแบบเธอมั่งจัง ก็อาจจะทำให้คนที่ได้ยินได้ฟังนะคะ มีความสุขได้ไปทั้งวันเลย เดลคาร์เนกีเคยสัมภาษณ์นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และพบว่าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือ การตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างจริงใจ พนักงานขายที่เก่งไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่ฟังเก่งและตั้งคำถามเก่ง นอกจากนี้เราจะต้องฝึกจำชื่อคนให้ได้ และทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับเขา ก็จะสามารถช่วยสร้างความประทับใจมากขึ้นได้นะคะ หลายครั้งนะคะที่เราไม่ได้เตรียมตัวในการพูด เราก็จะไม่สามารถที่จะพูดรู้เรื่องกับคนอื่นได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ เทคนิคการถกเถียงแบบโซคราติส เทคนิคหนึ่งในการเจรจาก็คือ การพยายามให้อีกฝ่ายพูดว่าใช่ให้บ่อยมากขึ้น อย่าเริ่มต้นด้วยความขัดแย้ง แต่เริ่มจากเรื่องที่เขาจะโอเคด้วย เพื่อสร้างบรรยากาศของความเข้าอกเข้าใจ เมื่ออีกฝ่ายพูดคำว่าใช่เลย เห็นด้วยไปถึงจุดหนึ่ง จึงค่อยหยิบยกประเด็นสำคัญของเราขึ้นมา ก็อาจจะนำไปสู่การขายได้ดีมากขึ้นนะคะ ช่วยให้การเจรจาครั้งนั้นเนี่ยมีแนวโน้มเป็นไปตามในแบบที่เราต้องการมากขึ้น และสุดท้ายนะคะสำหรับพอดแคสต์นี้ก็จะเป็นกฎ หก ประการที่ทำให้คนรักของเดลคาร์เนกีก็มีดังนี้นะคะ กฎข้อที่หนึ่ง จงให้ความสนใจแก่คนที่เราติดต่อด้วย และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา โดยแสดงออกทางกาย วาจา ใจ ไม่ควรพูดแต่เรื่องของตัวเอง กฎข้อที่สอง การยิ้มจะช่วยสร้างรอยพิมพ์ใจให้บังเกิดแก่ผู้คนที่พบเห็น ทำให้เกิดมิตรภาพที่ดีขึ้นได้ทันที กฎข้อที่สาม จำชื่อคนคนนั้นให้แม่นยำและเรียกให้ถูกด้วยนะคะ กฎข้อที่สี่ ให้ความสนใจฟังเรื่องที่พวกเขาพูด เป็นนักฟังที่ดี ให้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพวกเขาตามความพอใจ แล้วเขาจะรักเราไม่รู้จักลืม กฎข้อที่ห้า จงพูดในเรื่องที่พวกเขากำลังคลั่งไคล้หลงไหล หรือเรื่องที่พวกเขามีความรู้ ความชำนาญ เรื่องที่พวกเขาชอบอยู่ เรื่องที่พวกเขากำลังภาคภูมิใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฟังเรื่องที่พวกเขาพูดเหล่านี้แล้ว เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเคารพคุณมากขึ้น กฎข้อที่หก จงทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ จงชี้ให้เห็นจุดสำคัญดีเด่นในตัวของพวกเขา และทำเช่นนั้นด้วยความจริงใจและแนบเนียนมากที่สุด ทุกคนจะชอบคุณมากขึ้น เพราะความเป็นธรรมชาติของคุณนี่แหละ จะทำให้คนสรรเสริญคุณไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง หลักการที่สำคัญในการที่จะใช้ความรู้ในหนังสือจุดอ่อนของมนุษย์เล่มนี้นะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการโต้เถียงด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งในการสื่อสารกันเนี่ย เราอาจจะเถียงชนะ แต่ก็จะทำให้เสียมิตรภาพและความเคารพในความคิดเห็นของพวกเขา อย่าบอกว่าพวกเขาผิด ถ้าเราผิดจงรับผิดทันที และจงเริ่มต้นด้วยการเป็นมิตร ด้วยการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่นำเรื่องที่ขัดแย้งมาเล่าให้ขัดใจกัน จงปล่อยให้พวกเขาเนี่ยพูดระบายอย่างเต็มที่ และทำให้พวกเขารู้สึกว่าความคิดนั้นเป็นของพวกเขา พวกเขาก็จะคล้อยตามเราได้ง่ายๆ ทั้งที่ความคิดนั้นน่ะเป็นของเราเอง และพยายามมองรู้เรื่องราวต่างๆ ในแง่มุมหรือสายตาของพวกเขา และหลังจากนี้นะคะ คุณก็จะแสดงความซาบซึ้งในความคิดของพวกเขา แสดงความเห็นใจในความต้องการของพวกเขา สุดท้ายถ้าเราฟังในสิ่งที่พวกเขาพูด ด้วยความภูมิใจ ความเด่นของพวกเขา หลังจากนั้นเราก็กล่าวชื่นชมด้วยความชาญฉลาดและความมีเมตตา สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะเคารพรักเรา จงเน้นไปที่ความคิดเห็นของพวกเขาว่าเป็นเรื่องน่าสนใจ น่าฟัง น่ากินใจ เห็นจริงเห็นจัง และสุดท้ายนะคะ อย่ายุแยงตะแคงรั่วเด็ดขาด ตั้งใจฟังให้มากที่สุด และชื่นชมจากใจจริง ก็มาถึง จุดนี้แล้วนะคะ ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ที่ทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะคะ หนังสือเล่มจุดอ่อนของมนุษย์นี่เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะนำไปปรับใช้ดูนะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถกลายเป็นที่รักของคนที่คุณไปคุยด้วยได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องของจอยเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ